ไผที่ปลูกลิ้นจี่แล้วบ่ได้กินหมากฟังคลิปนี้ได้เลยนะครับ ฮู้บ่ครับว่าปกติลิ้นจี่มันจะมีอยู่2สายพันธุ์นะครับสายพันธุ์แรกต้องอาศัยการเย็นนะครับอากาศเย็นแห้งนะครับเขาถึงจะติดหมากได้ซึ่งสายพันธุ์นี้จะเหมาะในการปลูกในโซนภาคเหนือครับถ้าเอาสายพันธุ์นี้มาปลูกในโซนอีสานบ้านเฮาครับ มันสิกลายพันธุ์เป็นพันธุ์ดูไบคือสิมีแต่ใบบ่มีหมากให้กินครับ สำหรับใครที่อยากจะปลูกลิ้นจี่ครับในโซนอีสานแนะนำเป็นลิ้นจี่สายพันธุ์นี้ได้เลยนะครับจะเป็นลิ้นจี่นพ.1นะครับหรือว่าจะเป็นลิ้นจี่นครพนมนะครับซึ่งเป็นพืช GI นะครับตัวนี้เป็นพืชที่บ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นะนี่นะครับสามารถปลูกในโซนอีสานบ้านเฮาได้ดีแห้งครับตัวนี้นะครับ ระยะติดดอกนะครับตัวนี้ประมาณเดือนธันวาคมฮอดมกราเขาจะเริ่มติดดอกนะครับตัวนี้นะแล้วก็เริ่มเป็นหน่วยน้อยตั้งแต่กุมภาพันธ์ฮอดมีนามาครับซึ่งสามารถเก็บผลผลิตได้นะครับในช่วงเดือนเมษาแบบนี้นะครับตัวนี้เลยนะครับ ลักษณะเด่นของลิ้นจี่นพ.1ก็คือรสชาติเขาจะหวานนะครับหน่วยใหญ่แล้วก็เนื้อแห้งบ่เละนะครับตัวนี้นะ ปลูกในโซนอีสานได้ดีนะครับได้กินหมากแน่นอนนะครับตัวนี้